สวัสดีครับ ผมฟาร์มนะครับ ผมจะโชว์หนึ่งในความสามารถของ AI ที่ชื่อว่า Claude นะครับ คือการสร้างเว็บได้แบบสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากๆนะครับ โดยตัวอย่างของผมก็คือช่วงนี้มันมีดราม่าเรื่องหมูแดงหมูกรอบใช่ไหมครับ ผมก็ให้เจ้าตัว AI เนี่ย gen เว็บสำหรับโหวตมาเลย อันนี้ผมสร้างผมไว้รอแล้วนะครับ ว่าให้มันเอ่อสร้างกราฟ สร้าง Input ต่างๆ แล้วก็ให้มีปุ่มกดปุ่มโหวตนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ เพิ่งออกมาของเจ้าตัว Claude นะครับ เป็น สามจุดห้า สามารถ gen เป็นโค้ดเว็บอย่างที่เห็นได้เลยครับ แล้วก็สามารถ run preview ได้เลยทันทีนะครับ แล้วก็จะมีคำอธิบายเล็กๆข้างๆด้วย นี่ครับ ออกมาเลย แล้วก็เลือกช่วงอายุ เลือกจังหวัดนะครับ ผมอยู่บุรีรัมย์บุรีรัมย์ปึ๊บผมก็เลือกต้นตำรับนะครับ ที่เป็นหมูแดงหมูกรอบ กุนเชียงแล้วไข่ต้มนะครับ กดโหวตขึ้นกราฟมาเลยนะครับ เราก็สามารถกดดูเป็นโค้ดได้ แล้วก็ก๊อปโค้ดมาวางได้เลยนะครับ เพราะตัวนี้เป็นตัว React ละ ส่วน Preview มันก็ดูความเรียบร้อยนะครับ เป็นไงบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ครับผม ขอบคุณทุกคนครับ